ในด้านหลังของผมนี้นะครับเป็นโครงงานนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับจากสมเด็จ
โครงงานเฉลิมพระเกียรติยอดเยี่ยมระดับประเทศใน
นะครับ สมเด็จพระเทพ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วด้วยนะครับที่ได้รางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ค่ะ
นี่ครับโล
เรา ขอยังไงเราก็ต้องขอสัมภาษณ์แขกรับเชิญกันนิดนึง
ครับผม
present ให้เราได้ฟังแล้วก็สดๆกันตรงนี้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะโครงงานโรงเรียนศรีคีรีมาศวิทยานะคะ
ครับผม เชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะก็ดิฉันเด็กหญิงอังสุมาเงินนานะคะ นักเรียนโรงเรียนศรีคีรีมาศวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุโขทัยเขต1ค่ะ ก็คือโครงงานของเราในปีแรกคือเราแก้ไขปัญหาขยะในโรงเรียนและชุมชน สาเหตุเกิดจาก ขยะมาก เราเลยแก้ไขปัญหาขยะโดยการนำมาประดิษฐ์เป็นออมสิน
ครับผม
โดยเริ่มต้นที่ตนเองแล้วก็ได้ขยายผลไปสู่เพื่อนๆแล้วก็น้องๆด้วย ค่ะ
ตรงไหนครับ
แล้วก็ได้ขยายผลไปสู่ชุมชน ให้ชุมชนเนี่ยมีการลดปริมาณขยะ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการออมคือชุมชนได้มีการจัดตั้งออมทรัพย์หมู่บ้านด้วยค่ะ แล้วก็ประสบ
ครับผม
ผลสำเร็จก็คือ เราได้รับโล่พระราชทานนะคะ ก็คือนักเรียนแล้วก็นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยมีการออมครบ 100% ด้วยค่ะ แต่ว่าแล้วเราพบปัญหาใหม่ก็คือในปีที่2เนี่ยเราเจอปัญหาใหม่ในเรื่องของชู้สาว
โอ้โห
คือปัญหาที่เร่งด่วนเลย คือถ้าเราไม่แก้ปัญหานี้เนี่ยนักเรียนหญิงอาจจะเรียนไม่จบ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อาจจะอนาคตเขาอาจจะไม่ดี เราก็เลยแก้ไขปัญหานี้ค่ะ คือโครงงานนี้ ก็จะเป็น ชิ้นนี้ก็จะเป็นส่วนกลาง คือสื่อกลางให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์
อันนี้ที่ทำนี่เป็นจากกระดาษหรือเปล่าเนี่ย
ก็ ค่ะ คือกระดาษค่ะ
อ๋อนี่จากกระดาษนะครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นกระดาษแต่ว่าส่วนไหนคือเครื่องปั้นดินเผาที่ไม่ใช้แล้ว
โอ้โหสวยมากๆนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะแข็งแรงนะครับสำหรับชิ้นงานที่เขาได้สานฝันแล้วก็ทำให้เกิดผลในครั้งนี้นะครับ
เราก็ได้พัฒนามาเป็นแบบกระดาษทั้งหมดทั้ง ตัวเลย ข้างในก็จะเป็นกระดาษค่ะ เราพัฒนา
โอ้ยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับสมแล้วนะครับที่ได้เป็นโครงงานเฉลิมพระเกียรตินะครับประจำปี 2552
ใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นโครงงานความพอเพียงจากเศษวัสดุสู่การออมนะคะ
ครับผม
นี่ก็เป็นผลงานของน้องๆโรงเรียนศรีคีรีมาศวิทยาที่ได้รับรางวัลโล่พระราชทานโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติยอดเยี่ยมระดับประเทศ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจโครงงานนี้นะครับก็สามารถมาติดต่อได้ที่ซุ้มตรงนี้นะครับน้องเขา
ติดต่อสอบถามได้แล้วก็เอาไปเป็นโครงงานนี้มาจากจังหวัดเพชรบุรี
นี่ ครับผม
แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นนักเรียนจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีนะครับ ก็ทำโครงงานในเรื่องเกี่ยวกับ กระดาษหน้าที่ 3 สร้างความงดงามให้สังคมนะครับ ก็เป็นการ นำกระดาษนะครับที่ไม่สามารถใช้แล้วก็คือใช้ไปแล้ว2หน้านะครับนำมาเป็นประโยชน์อีกขั้นหนึ่งสำหรับผู้พิการทางสายตาครับ ก็คือทำอักษรเบรลให้กับน้องๆโรงเรียนคนตาบอดที่กรุงเทพมหานครนะครับ ครับผมนี่คือตัวอย่างในการทำของเรานะครับ
ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นกระดาษที่ใช้2หน้าแล้วครับ
คือ ใช่
แล้วก็
คือแบบว่าคนตาบอดนี้ก็จะใช้วิธีการสัมผัสคืออักษรเบล
ครับผม ครับผม
เราก็นำกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
เหลือใช้มา แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ทำอักษรเบลใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็จะมีเหมือนโรงเรียนใช่ไหมแล้วเราไปเอาความรู้อย่างนี้มาจากไหนคะ
ครับ ก็คือเริ่มจากโรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับ รับบริจาคกระดาษนะครับ จากสื่อโฆษณาครับ ว่าตรงนี้เขาต้องการกระดาษที่ใช้แล้วนำมาเป็นสื่ออักษรเบรลให้กับน้องคนตาบอดนะครับ เราจึงเห็นความสำคัญตรงนี้ เพราะว่า ขยะที่โรงเรียนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชีทหรือว่าจะเป็น ใบงานจาก
กระดาษข้อสอบที่ไม่ได้ใช้แล้วของปีน้องๆที่เราไม่ได้ใช้ต่อไปใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ครับผมนำมาบริจาค
อ๋อแล้วก็นำมาบริจาค
แล้วน้องเขาก็ต้องการ
แล้ว
คือบริจาคเสร็จน้องต้องการสื่อในการเรียนการสอนมากขึ้นด้วย
สื่ อแล้ววิธีการทำอย่างเงี้ยเราใช้ใครทำเด็กในโครงงาน8คนแค่นั้นเหรอคะ
อ๋อ ก็ในเวลาเย็นๆน้องที่มีจิตอาสาที่จะทำงานคุณธรรมตรงนี้ก็ให้น้องเข้ามาร่วมทำงานกับเรา โดยเราจะเป็นพี่เลี้ยงในการสอน
การสอนทำอักษรเบล
สอนเบลตรงนี้ครับผม
โอ้โหก็ได้รับความรู้ไปด้วยแล้วก็ได้ทำบุญกันไปด้วยแล้วเรานำสื่อที่ผลิตทั้งหมดเนี้ยไปแจกหรือไปสื่อสารยังไง
ครับผม ก็ทุกเทอมนะครับ เราจะนำ สื่อตรงนี้ครับนำไปมอบให้กับน้องคนตาบอดที่โรงเรียน สอนคนตาบอดกรุงเทพมหานครนะครับ ทุกเทอมครับ
โอ้โหทุกเทอมเลย
ครับผม
นะคะโครงงานนี้เป็นโครงงานที่ ฟังแล้วขนลุกนะคะว่าเป็นโครงงานที่นำกระดาษที่เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ก็คือทำอักษรเบลให้กับ
ใช่ครับ
นักเรียนที่ตาบอดคนตาบอดก็คือแต่ว่าเราสามารถที่จะได้รับความรู้เท่าเทียมกันนี่ก็เป็นการเปิดโอกาสอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะพี่นิว
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจทำเรื่องราวของอักษรเบรลนะครับว่าเขาทำกันอย่างไรนะก็สามารถมาติดต่อกันได้นะครับที่นิทรรศการแห่งนี้นะครับซึ่งน้องเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นโครงงานที่ชื่อว่า กระดาษหน้าที่3สร้างความงดงามให้สังคมขอเสียงปรบมือขอบคุณด้วยค่ะ
หน้าที่3 ให้กับ และนี่นะครับคือโครงงานศูนย์คุณธรรมนะครับที่ น่าสนใจอีกหนึ่งโครงงานครับ
โครงงานนี้เป็นโครงงานที่ได้รับรางวัลจากปีพุทธศักราช 2551 คือโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติยอดเยี่ยมระดับประเทศค่ะ
ครับผม ครับ
ต่อไปก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ จะมีกี่โครงงานแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณน้องๆโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเพชรบุรีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ครับผมมากครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผมก็มาจาก โครงงานเพลงธรรมนำเยาวชนสร้างคนดีวิถีพุทธถวายหลวงมาจากโรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธิจังหวัดตรังครับ
ครับผม
ครับกับผมก็ชื่อเด็กชายอนุเขียวนะครับ
อานนท์หูเขียวครับผม
ครับ
แนะนำโครงงานหน่อยทำไมถึงได้รางวัลเยอะแยะถึงขนาดนี้ลองแพนลองกล้องลองแบบว่าซูมดูดีคะว่าโครงงานนี้ได้รับรางวัลมากมายขนาดไหนแล้วก็สืบสานโครงงานมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้ว
ครับ 3 ปีด้วยกันนะครับ ครับแต่โครงงานเราตอนนี้ทำ3 ปีแต่เราทำกันมา4 ปีนะครับ
ค่ะนะคะก็เป็นโครงงานแนะนำหน่อยว่าทำยังไงทำไมถึงเป็นโครงงานเพลงธรรมนำเยาวชนสร้างคนดีวิถีพุทธถวายในหลวง
ก็นะครับโครงงานเรานะครับก็ทำเกี่ยวกับการลดค่านิยมที่ผิดๆของเยาวชนในปัจจุบันนะครับและก็เพิ่มค่านิยมที่ถูกต้องให้กับเยาวชนในปัจจุบันนะครับทีนี้เราคิดว่าสื่อนะครับเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้เยาวชนนะครับมีค่านิยมที่ผิดๆนะครับสื่อนี่อย่างต่างๆอย่างเช่นนะครับเป็นเพลงนะครับ
ค่ะ
เพลงเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเป็นรักของเป็นเนื้อหาของรักๆใกล้ๆใช่ไหมครับแต่เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนี้มันไม่ค่อยมีหรอกครับทีนี้เราคิดว่ามีอะไรนะครับที่สามารถที่ทำให้เยาวชนมีค่านิยมที่ถูกต้องขึ้นมาได้เราคืออะไรครับธรรมะนะครับธรรมะนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่เยาวชนไม่ค่อยชอบแต่ว่าเรื่องของเพลงนี่ครับเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่เยาวชนชอบแต่เราคือเอานำเพลงกับธรรมะมารวมกันจึงเกิดเป็นเพลงธรรมะ
ครับผม
ครับจึงเกิดเป็นเพลงธรรมะนะครับปลายท้ายชื่อโครงการว่าโครงงานเพลงธรรมนำเยาวชนสร้างคนดีวิถีพุทธวายหลวงนะครับซึ่งโครงงานเรานะครับก็
อ่า ครับผม อ่า
ทำเพลงธรรมทั้งหมด3ชุดด้วยกันนะครับอย่างเช่นเพลงแรกครับชุดแรกก็คือมีทั้งหมด5เพลงด้วยกันครับมีเพลงเด็กพุทธมีเพลงความฝันในคืนหลอกลวงมีเพลงใช่หน้าใช่รู้
โอ้โห
เพียงหน้าใช่รู้ใจเพลงที่4ก็คือเพลงมาอบรมธรรมแล้วครับและก็ในชุดที่2นะครับเราก็นำเพลง ที่ฟังกันติดหูในปัจจุบันนะครับมาดัดแปลงเนื้อหาสาระธรรมะเข้าไปนะครับซึ่งชื่อเพลงแรกว่าเพลงขอนไม้กับชีวิตเพลงที่2 เพลง
อ๋อ ครับผม
ของเมื่อกุโนแล้วก็แค่เขาวิชาใจนะครับแล้วก็ในชุดที่3นี่ครับเราก็มีเพลงแรกคือเพลงวิไลลืมใจนะครับเป็นเรื่องของการศึกษานะครับก็บอกเลยว่าเรื่องการศึกษา
อืม
คือเรื่องความงามความรักต้องปลูกฝังด้วยรัก
อ่า
ด้วยคุณธรรมแต่อย่างมันจะบอกอยู่แล้วครับว่าเรื่องของการศึกษาคือเรื่องของความงามเรื่องของความรัก
ครับผม
เราต้องปลูกฝังด้วยรักตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เล็กๆอยู่เลยใช่ไหมครับ
อ่า
ครับในของชุดที่3นี้เราก็มี เพลงหนึ่งเพลงนะครับที่เราแต่งเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็คือเพลงทุ่งตะวันนะครับเพลงนี้จะเมื่อเราได้ฟังแล้วจะรู้สึกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับก็ทรงพระมีก็หรือว่า
อืม
มี
ทรงเหนื่อยพระวรกาย
ทรง ครับในพระกายเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยขนาดไหนเหมือนกับเพลงที่ว่าแดดร้อนดินแรงทรงพระราชทานผลทิพย์แก่เรา
อ่า ครับผม
ครับเมื่อว่าจะแดดร้อนดินแล้งหรือจะเป็นปัญหาต่างๆเช่นเป็นปัญหาเรื่องของภัยแล้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็ทรงพระราชดำริเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเอ้ยนะครับขอโทษครับเรื่องของฝนหลวงขึ้นมาใช่ไหมครับ
อ่า ครับผมแล้วแต่ละเพลงนะครับที่แต่งขึ้นมาเนี่ย คุณไปเรียนเรื่องของการแต่งเพลงจากที่ไหน
ครับพอดีว่าเราเป็นเยาวชนกลุ่มมินิมะนะครับเราก็มี พี่ๆมีครูอาจารย์ที่เป็นวิสอนสอนวิชาภาษาไทยแล้วก็เป็นเรื่องของการดนตรีต่างๆนี้นั่นเลยอาจารย์นะครับมันรวมกลุ่มกันแล้วก็คิดทำนองเพลงนะครับเป็นเพลงของเขาเนี่ยคือทำนองที่ได้ฟังกันติดหูในปัจจุบันเนี่ย
อ่า ครับผม อ่า ครับผม
เรามาสอดแทรกเนื้อหาธรรมะเข้าไปโดยใช้ธรรมะสิ่งที่เป็น
โดยเป็นการเรื่องของแปลงเพลง